สรุปหนังสือคำอธิบายพยานหลักฐานคดีแพ่งและคดีอาญาซึ่งเขียนโดยอาจารย์ธานี สิงหนาทนะคะ EP นี้จะเป็นในเรื่องของการสืบพยานหลักฐานในคดีแพ่งเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือวิธีการนำสืบพยานวัตถุค่ะ โดยอาจารย์นะคะก็ได้ให้ความหมายของพยานวัตถุเอาไว้ในหนังสือนะคะว่าหมายถึงสิ่งที่ไม่ใช่เอกสารค่ะนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงในทางคดีค่ะ มักจะเห็นได้ด้วยตาแต่ว่าตรวจดูได้ด้วยประสาทสัมผัสอื่นเช่นหูลิ้นจมูกหรือการสัมผัสได้นะคะนี้เนี่ยการนำวัตถุหรือกระดาษที่มีข้อความปรากฏความหมายด้วยอักษรตัวเลขหรือเครื่องหมายมาสืบเป็นพยานหลักฐานก็อาจเป็นการสืบในฐานะพยานวัตถุก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าสืบในลักษณะใดค่ะหากเป็นการสืบถึงความมีอยู่ของเอกสารโดยที่ไม่เกี่ยวกับข้อความในเอกสารนั้นเนี่ยหรือสืบถึงลักษณะของเอกสารว่าเป็นสิ่งของประเภทใดก็เป็นการสืบในฐานะพยานวัตถุนะคะไม่ใช่พยานเอกสารค่ะแต่ว่ามีข้อควรระวังก็คือก่อนที่เริ่มสืบพยานเนี่ยคู่ความต้องทราบก่อนว่าเป็นการสืบในฐานะเอกสารหรือวัตถุค่ะเพราะว่ามีวิธีการนำสืบที่แตกต่างกันค่ะ สำหรับความสำคัญของพยานวัตถุนะคะก็คือต้องมีการซักถามเหมือนพยานบุคคลแล้วก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้จากการตรวจสอบด้วยวิธีต่างๆค่ะบางครั้งไม่จำเป็นต้องนำสืบพยานอื่นอีกด้วยเลยด้วยซ้ำนะคะ วิธีการนำสืบพยานวัตถุนะคะก็คือจะต้องมีการยื่นบัญชีระบุพยานค่ะตามมาตรา 88 วรรค 1 ค่ะโดยมาตรา 88 นะคะบัญญัติว่าเมื่อคู่ความฝ่ายใดมีความจำนงที่จะอ้างอิงเอกสารฉบับใดหรือคำเบิกความของพยานคนใดหรือมีความจำนงที่จะให้ศาลตรวจบุคคลวัตถุสถานที่หรืออ้างอิงความเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่ศาลตั้งหรือความเห็นของผู้มีความรู้เชี่ยวชาญเพื่อเป็นพยานหลักฐานสนับสนุนข้ออ้างหรือข้อเถียงของตนให้คู่ความฝ่ายนั้นยื่นบัญชีระบุพยานต่อศาลก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วันโดยแสดงเอกสารหรือภาพของเอกสารที่จะอ้างและรายชื่อที่อยู่ของบุคคลผู้มีความรู้เชี่ยวชาญวัตถุหรือสถานที่ซึ่งคู่ความฝ่ายนั้นระบุอ้างเป็นพยานหลักฐานหรือขอให้ศาลไปตรวจหรือขอให้ตั้งผู้เชี่ยวชาญแล้วแต่กรณีพร้อมทั้งสำเนาบัญชีระบุพยานดังกล่าวไปในจำนวนที่เพียงพอเพื่อให้คู่ความฝ่ายอื่นมารับไปจากเจ้าพนักงานศาลค่ะ การนำสืบพยานวัตถุจะอยู่ในมาตรา 128 ถ้าพยานหลักฐานที่ศาลจะทำการตรวจนั้นเป็นบุคคลหรือสังหาริมทรัพย์ซึ่งอาจนำมาศาลได้ให้คู่ความฝ่ายที่ได้รับอนุญาตให้นำสืบพยานหลักฐานเช่นว่านั้นนำบุคคลหรือทรัพย์นั้นมาในวันสืบพยานหรือวันอื่นใดที่ศาลจะได้กำหนดให้นำมา ถ้าการตรวจไม่สามารถกระทำได้ในศาลให้ศาลทำการตรวจณสถานที่เวลาและภายในเงื่อนไขตามที่ศาลจะเห็นสมควรแล้วแต่สภาพแห่งการตรวจนั้นๆค่ะ ถ้าการตรวจพยานวัตถุไม่อาจทำได้ในศาลเพราะสภาพของวัตถุนั้นไม่อาจนำมาศาลได้อย่างเช่นที่ดินอสังหาริมทรัพย์เครื่องบินศาลอาจใช้ดุลพินิจไปทำการตรวจหรือนำสืบด้วยวิธีอื่นแทนก็ได้ค่ะเช่นนำสืบด้วยภาพถ่ายแผนที่หรือเบิกพยานบุคคลเบิกความแทนได้ ต่อมาคือวิธีการนำสืบพยานผู้เชี่ยวชาญนะคะจะเป็นไปตามมาตรา 98 ค่ะคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะอ้างบุคคลใดเป็นพยานของตนก็ได้เมื่อบุคคลนั้นเป็นผู้มีความรู้เชี่ยวชาญในศิลปะวิทยาศาสตร์การฝีมือการค้าหรืองานที่ทำหรือในกฎหมายต่างประเทศและซึ่งความเห็นของพยานอาจเป็นประโยชน์ในการวินิจฉัยชี้ขาดข้อความในประเด็นทั้งนี้ไม่ว่าพยานจะเป็นผู้มีอาชีพในการนั้นหรือไม่ค่ะ พยานผู้มีความรู้เชี่ยวชาญจะแตกต่างจากพยานบุคคลค่ะโดยพยานผู้มีความรู้เชี่ยวชาญจะให้การในลักษณะของการแสดงความเห็นต่อศาลนะคะแต่ว่าพยานบุคคลเนี่ยจะอ้างอิงจากประสบการณ์ที่ตนได้เผชิญมาโดยตรงจะไม่ได้เป็นความรู้หรือว่า ความเชี่ยวชาญในเฉพาะด้านค่ะ แตกต่างกับพยานผู้เชี่ยวชาญค่ะซึ่งพยานผู้เชี่ยวชาญจะหมายถึงพยานผู้เชี่ยวชาญที่ศาลแต่งตั้งในคดีแพ่งค่ะกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าต้องมีความรู้เชี่ยวชาญในวิชาการสาขาใดบ้างแต่ก็เป็นพยานความเห็นก็ต้องมีความรู้ในสาขาวิชาการต่างๆเช่นเดียวกับผู้มีความรู้เชี่ยวชาญที่คู่ความอ้างมาเป็นพยานตามมาตรา 98 ค่ะก็คือว่าสำหรับพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะเป็นบุคคลที่มีขึ้นบัญชีเอาไว้กับศาลจะต่างกับพยานผู้มีความรู้เชี่ยวชาญซึ่งคู่ความอ้างมาเองค่ะ สำหรับการอ้างผู้มีความรู้เชี่ยวชาญและการแต่งตั้งพยานผู้เชี่ยวชาญนะคะการอ้างผู้มีความรู้เชี่ยวชาญเนี่ยกรณีคู่ความอ้างผู้มีความรู้เชี่ยวชาญมาเป็นพยานฝั่งตนตามมาตรา 98 ต้องยื่นบัญชีระบุพยานระบุชื่อผู้มีความรู้เชี่ยวชาญนั้นค่ะเช่นเดียวกันกับพยานบุคคลธรรมดาเลยส่วนการแต่งตั้งพยานผู้เชี่ยวชาญกรณีที่คู่ความขอให้ศาลแต่งตั้งพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต้องมีการระบุในบัญชีระบุพยานและขอให้ตั้งผู้เชี่ยวชาญก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า7วันตามมาตรา 88 วรรค 1นอกจากนี้ศาลอาจมีคำสั่งแต่งตั้งพยานผู้เชี่ยวชาญเองเมื่อเห็นสมควรโดยไม่มีคู่ความฝ่ายใดร้องขอก็ได้ไม่จำต้องให้คู่ความฝ่ายใดยื่นบัญชีระบุพยานหรือระบุชื่อผู้เชี่ยวชาญตามที่บัญญัติเอาไว้ในมาตรา 99 วรรค 1 และมาตรา 129 ค่ะมาตรา 99 นะคะวางหลักว่าถ้าศาลเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องตรวจบุคคลวัตถุสถานที่หรือตั้งผู้เชี่ยวชาญตามที่บัญญัติเอาไว้ในมาตรา 129 และ 130 เมื่อศาลเห็นสมควรไม่ว่าการพิจารณาคดีจะอยู่ในชั้นใดหรือเมื่อมีคำขอของคู่ความฝ่ายใดภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติมาตรา 87 และ 88 ให้ศาลมีอำนาจออกคำสั่งกำหนดการตรวจหรือการแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญเช่นว่านั้นได้บทบัญญัติแห่งมาตรานี้ไม่ตัดสิทธิ์ของคู่ความในอันที่จะเรียกบุคคลผู้มีความรู้เชี่ยวชาญมาเป็นพยานฝ่ายตนได้ค่ะและในมาตรา 129 ก็วางหลักเกี่ยวกับการที่ศาลจะมีคำสั่งให้แต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญมาด้วยนะคะโดยการแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะให้อยู่ในดุลพินิจของศาลแต่ศาลจะเรียกคู่ความมาให้ตกลงกันกำหนดตัวผู้เชี่ยวชาญที่จะแต่งตั้งก็ได้ค่ะและผู้เชี่ยวชาญที่ศาลแต่งตั้งก็อาจถูกคัดค้านได้และต้องสาบานหรือปฏิญาณตนทั้งมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าธรรมเนียมและรับชดใช้ค่าใช้จ่ายที่ได้ออกไปตามที่กำหนดเอาไว้ในกฎกระทรวงว่าด้วยการนั้นด้วยค่ะพยานผู้เชี่ยวชาญที่ศาลแต่งตั้งอาจถูกคัดค้านได้จากคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะเป็นเหตุเดียวกันกับการคัดค้านผู้พิพากษารวมถึงกรณีไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องที่ศาลตั้งด้วยค่ะส่วนพยานผู้มีความรู้เชี่ยวชาญนั้นนะคะไม่ได้มีกฎหมายบัญญัติเอาไว้ให้คู่ความฝ่ายตรงข้ามคัดค้านได้ค่ะก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้ค่ะวิธีการนำสืบผู้มีความรู้เชี่ยวชาญและพยานผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยมีสถานะเช่นเดียวกับพยานบุคคลก็ต้องมาเบิกความต่อศาลด้วยวาจาแต่สามารถอ่านข้อความที่เขียนมาได้แต่ต้องสาบานตนก่อนเบิกความและมีการซักถามถามค้านถามติงเช่นเดียวกันกับพยานบุคคลส่วนการนำสืบพยานผู้เชี่ยวชาญมาตรา 130 ได้วางหลักไว้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่ศาลแต่งตั้งอาจแสดงความเห็นด้วยวาจาหรือเป็นหนังสือก็ได้แล้วแต่ศาลจะต้องการถ้าศาลยังไม่เป็นที่พอใจในความเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่ทำเป็นหนังสือนั้นหรือเมื่อคู่ความฝ่ายใดเรียกร้องโดยทำเป็นคำร้องให้ศาลเรียกผู้เชี่ยวชาญทำความเห็นเพิ่มเติมเป็นหนังสือหรือเรียกให้มาศาลเพื่ออธิบายด้วยวาจาหรือให้ตั้งผู้เชี่ยวชาญอื่นคนอื่นอีกก็ได้ค่ะ โดยถ้าผู้เชี่ยวชาญที่ศาลตั้งเนี่ยต้องแสดงความเห็นด้วยวาจาหรือต้องมาศาลเพื่ออธิบายด้วยวาจาก็ให้นำบทบัญญัติในลักษณะนี้ว่าด้วยพยานบุคคลมาใช้บังคับโดยอนุโลมนะคะ การตรวจพิสูจน์โดยวิธีทางวิทยาศาสตร์บ้างค่ะการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อย่างเช่นการตรวจพิสูจน์ DNA เพื่อยืนยันตัวบุคคลหรือความสัมพันธ์ทางสายโลหิตจำเป็นต้องเก็บตัวอย่างจากส่วนประกอบของร่างกายมนุษย์มีข้อพิจารณาดังนี้ค่ะคดีแพ่งที่ต้องใช้พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่เป็นประเด็นสำคัญแห่งคดีเนี่ยเมื่อศาลเห็นสมควรหรือคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้องขอศาลมีอำนาจสั่งให้ทำการตรวจพิสูจน์บุคคลวัตถุหรือเอกสารใดๆโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ได้ตามมาตรา 128/1 วรรค 1 และหากจำเป็นต้องเก็บตัวอย่างเลือดเนื้อเยื่อเส้นผมปัสสาวะน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอื่นๆหรือสิ่งที่อยู่ในร่างกายของบุคคลใด มาตรา 128/1 วรรค 3 ก็กำหนดให้ศาลมีอำนาจสั่งให้คู่ความหรือบุคคลใดได้รับการตรวจพิสูจน์จากแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญอื่น ซึ่งอาจเก็บตัวอย่างดังกล่าวไปตรวจได้ด้วย แต่ต้องกระทำเท่าที่จำเป็นและสมควรโดยถือเป็นสิทธิ์ของคู่ความหรือบุคคลนั้นที่จะยินยอมหรือไม่ก็ได้ ถ้าหากไม่ยินยอมตรวจตามที่ศาลมีคำสั่งก็อาจจะเข้าข้อสันนิษฐานตามมาตรา 128/1 วรรค 4 ที่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่ถูกกล่าวอ้าง แต่ถ้าศาลไม่ได้เป็นผู้สั่งก็ไม่อาจนำบทสันนิษฐานดังกล่าวมาใช้ได้ค่ะ ในคดีแพ่งกรณีที่ศาลเห็นว่าการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะทำให้ได้ข้อเท็จจริงที่นำไปสู่การวินิจฉัยชี้ขาดข้อกฎหมายเบื้องต้นได้โดยไม่ต้องสืบพยานหลักฐานอื่นอีกศาลมีอำนาจสั่งให้ทำการตรวจพิสูจน์บุคคลวัตถุหรือเอกสารใดๆโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้ถึงวันสืบพยานตามปกติก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามมาตรา 128/1 วรรค 2 นะคะ สุดท้ายนะคะค่าใช้จ่ายในการตรวจพิสูจน์ในคดีแพ่งค่ะคู่ความฝ่ายที่ขอให้ตรวจพิสูจน์เป็นผู้รับผิดชอบโดยให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่าฤชาธรรมเนียมแต่ถ้าไม่สามารถจ่ายได้หรือศาลเป็นผู้สั่งให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมกำหนดทั้งนี้ก็เป็นไปตามมาตรา 128/1 วรรคท้ายค่ะแต่ถ้าผู้ร้องขอไม่สามารถเสียค่าใช้จ่ายได้หรือเป็นกรณีที่ศาลเป็นผู้สั่งให้ตรวจพิสูจน์ก็ให้ศาลสั่งจ่ายตามระเบียบที่คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมกำหนดส่วนความรับผิดในค่าใช้จ่ายดังกล่าวก็เป็นไปตามมาตรา 158 หรือมาตรา 161 ค่ะอันนี้ก็เป็นการสรุปโดยคร่าวๆนะคะใครที่อยากดูเนื้อหาเต็มๆของหนังสืออาจารย์ก็ไปสามารถหาซื้อได้แล้วก็อ่านเนื้อหาเต็มๆได้เลยค่ะส่วนเนื้อหาที่สรุปมานะคะเป็นเพียงแค่การนำหลักกฎหมายนะคะบวกกับคำอธิบายที่อาจารย์ได้เขียนเอาไว้ในหนังสือมาสรุปให้ฟังเพื่อสะดวกต่อการไปค้นคว้าสืบค้นข้อมูลต่อเนื่องนะคะไม่สามารถยึดเอาไว้เป็นหลักในการเรียนการสอนหรือในการอ่านเป็นหลักได้นะคะถ้าจะให้ดีก็ไปซื้อหนังสือหรือว่าไปศึกษาอย่างตั้งใจเต็มที่ค่ะสำหรับส่วนแพ่งก็จบแล้วนะคะเดี๋ยวส่วนอาญาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะโดยจะเน้นในการสรุปหลักเหมือนเดิมค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ